มาครับผมมาจวดจ้ากันเลยครับเพื่อน ผัดบวบก็ผัดบวบ ผัดบวบใส่ไข่ ผัดบวบใส่ไข่ผัดไข่ใส่บวบ จวดจ้าครับเพื่อน ในแบบฉบับเชฟเตี้ยแดนปลาแดก ใส่ลงไป ต้องผัดบดให้ร่มนิดนึงนะครับผมก็ใส่ไก่หลังเอา ใช้เวลานิดนึง นี่ครับเพื่อนๆหน้าตาก็จะมาประมาณนี้เลย นี่ครับบวบก็จะได้ที่แล้ว ใส่ลงไป จวดจ้าดก็ให้ ซีอิ๊วขาว ปลานิดหน่อย ตามมาด้วยผู้ใหญ่ชู นิดหน่อยเหมือนกัน แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวก็รู้ครับผม นี่ครับ ก็ตามมาด้วยไข่ ไม่ต้องใส่เยอะครับไข่ใส่ฟองเดียวพอ แต่เยอะเป็นเปลืองครับผม <laughs> ทำเป็นบวบผัดไข่นะครับเพื่อนๆ จะล่มละจะล่มละ <laughs> เอาแห้งๆครับแห้งๆครับผมเพื่อนนี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับผม <laughs> โบ๊ะบะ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  ชิมนิดนึงชิมนิดนึง รสชาติใช้ได้ครับผม เรียกว่าจัดจ้านในย่านนี้เลย <laughs> หน้าตาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ <laughs>
ครับผมก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็พร้อมแล้วนะครับผมที่ตักเสิร์ฟให้กับแม่บ้านเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับผมทุกการรับชมคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆ ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยครับ
เรียบร้อยแล้วแม่